อัศจรรย์เกินกว่าที่ใครๆจะคาดคิด บุญสร้างพระเป็นบุญเป็น บุญหลั่งไหลทับทวีแด่ผู้สร้างตลอดไป ทุกขณะ ทุกเวลา ทุกนาที เมื่อมีผู้มาสักการะบูชา วันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคมศกนี้ ขอเชิญร่วมพิธีเททองหล่อพระประธานอุโบสถ
ณ วัดกุสาวดี ตำบลกอนโด อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี
สวัสดีค่ะ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมศกนี้ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมพิธีเททองหล่อพระประธานอุโบสถ ณ วัดกุสาวดี อย่าลืมนะคะ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พบกันที่วัดกุสาวดีค่ะ
ด่วน จองทอง จองทรัพย์ จองสมบัติพัสถาน เจ้าของทอง เจ้าของทรัพย์ เจ้าของสมบัติพัสถาน ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา จองเป็นเจ้าภาพเบ้าทอง เบ้าละ หนึ่งหมื่น บาท หรือเป็นเจ้าภาพทองแท่ง ขนาดเล็ก สองร้อย บาท ขนาดกลาง ห้าร้อย บาท ขนาดใหญ่ หนึ่งพัน บาท ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หรือโอนเงินร่วมบุญผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ ประเภทออมทรัพย์ เลขที่บัญชี หกเจ็ดสี่ สองสอง เจ็ดเจ็ด หกหก แปด ชื่อบัญชีวัดกุสาวดี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์แปดห้า เก้าเจ็ดศูนย์ ห้าสามหกสาม
ขอให้รวยให้รวย รับแจกวัตถุมงคลและปะพรมน้ำมนต์สาธุชนพระช่วย เดินสายปลอดภัยไปได้สวยค้าขายร่ำรวยทั้งถูกหวยเบอร์ใหญ่เพียง